สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้จะมายามลอบนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตก ไม่เยอะหรอกครับ ช่วงหัวค่ำเนี่ย บวกกับผมไม่ได้มายามลอบหลายวันนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ นี่คือปลาปักเบ็ดทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ยามลอบกันต่อเลยนะครับ ไปครับ ก็ไม่รู้จะหมานไหมนะครับ เพราะว่ารอบเนี่ยถ้าฝนไม่ตกก็ตามที่ผมบอกอะครับ ฝนไม่ตกก็คือ ปลาเนี่ยจะไม่โดนนะครับ ครับผมมาครับ ลูกแรกนะครับ จะหมานหรือเปล่า ยามลอบเที่ยวนี้ นี่ครับลูกแรก น้ำแห้งไปเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ตกเนี่ย โอ้ยไม่โดนเลยครับ จากฝนไม่ตกก็ โอ้ลูกเขาคันนะครับ ที่เขาไปแกงส้มกันนะครับ นี่เต็มเลย นี่ครับ เยอะเลยนะ ลูกเขาคัน ไปแกงส้มได้นะครับ มาครับลูกประจำของเราโดนทุกเที่ยว วันนี้จะได้ตัวไหม อุ้ยได้ครับ ปลาช่อน เหมือนเดิมเท ปูออกมาด้วย โอ้ยเช้าเช้ายุงก็ยังเยอะ ตามป่าครับอย่างนี้แหละ ต่อเลยครับ วันนี้เป็นวันที่แดดออกไวนะครับ โอ้ อากาศร้อนแล้ว ต้องรีบทำเวลาหน่อย2ตัวครับ ปลาสลิดกับปลาฉลาดนะครับ น้ำก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ลอบก็จะเริ่มผุดแล้ว ลูกนี้ไม่โดน โดนไหมไม่โดนโหผมว่ามีคนมาแอบดูลอบผมแน่เลยเนี่ยทำไมปากมันไม่มิดเนี่ย ปกติผมจะดึงให้สุดเลยนะครับ ลูกสุดท้ายหมายแรกครับ โดนไหมเนี่ย ไม่มีครับ โอ้ดันไม่ลงละ สรุปเลยครับหมายแรก3ตัว ไม่คุ้มเลย หมายนี้ถ้าสมมุติน้ำเยอะเนี่ยโดนดีมากครับ โอ้ไม่โดนเลยครับผมวันนี้ก็ นี่ลูกนี้โดนปลาหมอ2ตัวครับ ผมดูมาหลายลูกแล้วนะครับไม่เข้าเลยครับ น้ำลดเยอะ ไม่โดนเลย น้ำลดเยอะนะครับ ปลาก็ ไม่เดินเพราะฝนตกด้วยแหละ อุ้ยขาดนี่ครับ ไม่เห็น แดดก็ออกไวมากครับวันนี้หูร้อนจัด มาลูกนี้ เป็นไง โอ้ย อะไรเนี่ยไม่รู้ปลาอะไรสักอย่างติดแต่ว่าตายแล้วนะครับ ตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ อุ้ย โดนครับปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนกับปลาสลิดนะครับ โอ้ตัวสวยเลยครับ หอยเต็มเลย ปลาช่อนใหญ่ เทเลย นี่ ได้ตัวสวยมาแล้ว อ้าวมีลูกปลากระดี่ด้วยเหรอ ตัวดำครับเพราะน้ำดำนะครับ จะได้อีกไหม ตรงนู้นดูแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ครั้งก่อนโดนปลาสลิดนะครับ ปลาสลิด3เลยนะตรงเนี้ย ตรงนี้จะโดนตัวไหม ไม่มี ไม่โดนสักตัว โอ้ยงูอีกแล้ว โอ้ เข้าไปกินปลาท้องป่องอีกแล้วนะครับ โดนลูกปลาฉลาดตัวหนึ่ง พร้อมกับงูหนึ่งตัว เทเลยครับ ไป โหผมว่าปลาตัวใช้ได้เลยนะท้องป่องเลย เพิ่งกินด้วยนะ ไม่ได้มายามหลายวันก็แบบนี้แหละครับ งูเข้าไปกินปลาหมด งูอีกแล้วครับ โอ้ยเข้าไปกินปลาหมดลูก ตัวเบลเริ่มเลยครับ โอ้โหดูตัว ใหญ่นะครับ งูปากกว้าง มาลุกมาปล่อยปล่อย มา โอ้ยติดแน่นเลย โอ้ย มุดเข้าไปได้ไง โอ้ย สะดุ้งเลย ตัวใหญ่ด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอออกก่อนนะโอ้ยากมากมันติดแน่น โดนนะครับปลาดุก มันจะโดนนะครับปลาฉลาดกับปูอีก3ตัวดีนะไม่โดนกินซะนะ น่าจะลูกสุดท้ายตรงนี้แล้วครับ โดนไหมเอ่ย โดนลูกช่อน ช่องน้ำสวยมาก ครับผมตอนนี้ก็หมายสุดท้ายแล้วนะ หมายสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็ลูกนี้โดนนะครับเห็นไหมดำๆในรอบอะ โอ้โหปลาดุกครับ2ตัว โอ้ปลาหมอตัวหนึ่งด้วย ดูครับว่าหมายนี้จะได้สักกี่ตัว เมื่อกี้ก็นั่งปะไซนะครับปะรอบขาด ก็เลยนั่งปักอยู่พักนึง ปะนะนั่งปะอยู่พักนึง ร้อนแล้วนะครับต้องรีบแล้ว ไม่โดนครับ ยัดลงไป ต่อครับ โดนนะครับปลาดุกโอปลาช่อน เหนื่อยมากๆครับ เพราะว่า พอน้ำลดใช่ไหมครับ ทางลงคลองเนี่ย จะลงยากนะครับเพราะว่ามันสูงแล้วก็ชัน โดนอีกแล้วครับ ปลาดุก โอ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไม่ได้กินแล้ว โอเคลูกสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยจริงๆครับวันนี้ แดดร้อนนะครับที่มันเหนื่อย รังมดแดงยังอยู่เลยตรงนี้ นี่นะครับเมื่อกี้ลื่นนะครับ น้ำเข้ารองเท้าแล้วทีนี้ข้างในมันลื่นนะครับ ก็เลย ลื่น <laughs> เจ็บตัวไปเลยครับ ลูกสุดท้ายก็ไม่โดน โอ้ นี่ครับผลงานวันนี้สรุป เดี๋ยวไปสรุปปลากันที่รถนะครับ ผลงานรอบของวันนี้นะครับไปครับ ครับผมตอนนี้ ก็ยามลอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ร้อนมากครับตอนนี้คือวันนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นไวครับก็เลยร้อนเป็นพิเศษเลยครับ นี่ครับผลงาน นี่ ก็เป็นปลาดุกปลาช่อนนะครับ มีตัวสวยอยู่2ตัวนะครับปลาช่อนนี่ตัวนี้ มีตัวนี้นะครับกับตัวนี้ แล้วก็มีปลาดุก ก็นี่ครับรอบทั้งหมดวันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้มีตัวสวยๆเดี๋ยวผมขอล้างสักนิด นะครับ ก็ครับผม ผลงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาที่ปักเบ็ดนะครับผมก็ขังไว้ในกระมังนี่แหละ ตั้งไว้อย่างนี้แหละ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ นี่ครับ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ มีบรรยากาศตอนนี้ก็แดดออก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกับคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปครับได้เวลากลับบ้านแล้ว โอ้เหนื่อยมากๆครับวันนี้ ครับผมสวัสดีครับ